สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนู้นเป็นโรงพยาบาลหูตาคอจมูกนะครับแม่รถมาบัง อันนี้เป็นรถ shuttle bus นะครับ สายใต้เก่านะครับรถตู้เขาเปลี่ยนมาเป็นท่ารถตู้ตั้งแต่ 25 ตุลา 2016 นะครับ ก็ ทางนี้เนี่ยก็คือมาจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ อันนี้ก็ทางลอยฟ้าบรมราชชนนีด้านบนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตรงด้านหน้าจะมีรถ shuttle bus นะครับ ที่วิ่งจากนี่ไป อนุสาวรีย์ชัย แล้วก็เปลี่ยนอาคารนี้ให้เป็น รถตู้นะครับ ก็ยังสร้างความสับสนกันอยู่แล้วก็ รถเมล์หลายสายจะไม่เข้ามาจอดที่นี่นะฮะ เนี่ย มีอะไรมั่งครับวินสุพรรณวินอะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับสภาพทั่วไป ตรงนี้ก็มีรถมาจอดนะครับ กรุงเทพอยุธยาสายใต้ใหม่ กรุงเทพพุทธมณฑลกาญจนบุรีกรุงเทพจอมบึง กรุงเทพนครชัยศรีนะฮะ แล้วก็มีวินอื่นๆมาจอดกันอยู่ นี่ก็แผนผังอาคารนะครับ นี่ครับอาคาร2อ๋อก็มี รถที่ย้ายมานะครับจากเกาะพญาไทก็อยู่โซนนี้ เกาะดินแดงอยู่ตรงนี้เกาะราชวิถีอยู่นี่เกาะพหลอยู่นี่เกาะรัตนโกสินทร์อยู่นี่นะครับ นี่ที่ย้ายมาจากอนุสาวรีย์ชัยนะฮะ ก็มาที่นี่ก็ต่อรถก็คงจะลำบากพอสมควรเพราะว่า ต้องผ่านตรงปิ่นเกล้านะครับแล้วรถติดแล้วก็จรัญนี่ เขาทำรถไฟฟ้าอยู่ด้วยนะฮะ นู่นก็เป็นอาคารหนึ่งอยู่ด้านนู้นนะครับไม่ได้ใช้ นี่อาคารสองนะครับ ก็เข้ามา อ๋ออันนี้เป็น อาคารผู้โดยสารนะครับ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีช่องขายตั๋วทำไว้แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ทีนี้นี่ติดแอร์ ตั๋วต้องมาด้านหน้านี้นะครับ อ๋อเข้าคิวตรงนี้ ให้เป็น ตู้อยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ดูแล้วงงเหมือนกันนะ ห้องน้ำอยู่ปลายสุดนะครับและตรงนี้ เดินเข้ามาน่ากลัวมากครับเพราะ มี คนขายตั๋วล้อมไปหมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นด้านรถตู้นะฮะ โพธารามทัวร์ กรุงเทพสุพรรณสายใต้ดำเนินสะดวกสมุทรสงคราม สายใต้สุพรรณนะครับ ฝั่งประจวบอะไรจะอยู่ด้านโน้นหัวหินนะฮะด้านโน้น สายใต้กาญจนบุรี นกน้อยทัวร์ครับท่าช้างนะฮะ ท่าช้างรู้สึกจะเป็นเดิมบางหรือเปล่าที่สุพรรณเนี่ย ตอนนี้ห้องน้ำ นี่ก็เป็นอีกด้านครับ ศรีประจันสามชุกนะครับเดิมบางหันคา เพชรบุรีกรุงเทพบ้านแหลมนะครับ ท่ายางบ้านแหลมฮะ กรุงเทพการก็มีนะครับ ก็ให้ชมเป็นพอหอมปากหอมคอนะครับ สภาพสายใต้ใหม่นะครับหลังจาก รถ ได้เปลี่ยนมาอยู่ที่นี่นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ สายใต้ใหม่ เอ้ยสายใต้เก่า ที่มาเป็นท่ารถตู้ใหม่แหมงงครับ ซื้อตั๋วกันตรงนี้ครับ